สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามา ตั้งคัดท้ายครับ ตั้งคัดท้ายรถไถ KUBOTA สามสิบหกแรงครับ ตั้งคัดท้ายผ่านไทย ไถนา บ้านเขาครับ กับเด็กชายคุณเขาครับ คุณเขา <laughs> มาครับตั้งคัดท้ายเอียง
หาเอง
กันตั้งคัดท้ายได้มัน สิบ่ปัดเด้อครับรถรถมันสิแล่น แล่นตรงแล่นนิ่งนะครับ อันนี้ก็แล่น นิ่งอยู่ครับ คือว่านิ่งอยู่ ค่อยปัดปานใด ตะกี้ครับถ่ายปัดนะครับ เลยได้ตั้งใหม่ ยามเวลาไถนี่รถรถเอียงเลย รถจะเอียงไปคือจั่ง งูลอยน้ำ พ้องขี้ไถครับ บ่ซื่อครับ
ได้เนี่ยเรื่องสัตว์
หือ
เราใช้ ก้อนละติด ใช้เลย
ไปไส มึง บรรยากาศท้องนาครับ งามผายข้าวครับ ลงไร่ลงนา หารับจ้างไถนาครับ มื้อนี้มารับจ้างครับ รับจ้าง นาติดกันเลยครับ นาปู่ เราจะ หว่านข้าวนะครับ หยอดข้าว ที่แรกว่าสิหว่านครับ ก็เลยว่า เลยถามเลาว่ามีแนวหยอดอยู่ เลาก็เลยว่ามาหยอดให้นำแหน่พะนะ ลองเบิ่งแหน่ครับ มันก็สิ ดีกว่าหว่านบ่พะนะ ตามไปหยอดเห็นเพิ่นหยอดก็ดีอยู่เดะครับ
อีบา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 
ไปหยอดให้เพิ่น เดี๋ยวมื้อรุ่นสิถ่ายให้มาให้เบิ่งนะครับ แนวหยอด
ไอ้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  หาเลย
มาครับ ขี้เมาเอียงๆไปเลย เอียงๆไป หาพุ่นล่ะครับ หากระจก กระจกมองข้างทางขวานะครับมันสิชี้ซื่อกระจกพอดีเลย พอดีอั่น ขี้เมามันใบมันสิเบิดแล้วครับ เลยตั้งมันงัดแรงๆใบมันเหลือน้อยแล้ว แต่ก็พอใช้ได้อยู่ครับรถ รถบ่เป๋ ปานใด พันห้าครับพันห้ายี่สิบสองนิ้ว
ก็หาตัวไหนกัน
โทรหาไผ หึ โทรหาผู้ใด
ฮะ
แม่แม่ว่าสิมาอยู่มื้อ
ฮะ
แม่ว่าสิมาหาอยู่
ฮะ
หาอยู่นา
ตั้ม ได้ เล่นตามปูด แค่ตามแบบบัวใต้ห้วย ไอหาหน่อยหาหน่อย
อิหยัง
หานหานหาน
หึ
วันหาน
อิหยังเกาะ
หานหาน วันหาน อ่ะแล้วต้นได้สารเผาอีกแก ไอ้ แล้วจีละกู แล้วจีละกูล่ะ แล้วจีละกูล่ะ
อิหยัง
ที่ยังอ่ะ
หึ อิหยัง
อ่ะ
หึ
อ่ะ
แม่น
ที่ยังอ่ะ
แม่น
เขียกูนะมา
แม่น
อาจารย์ในสารเผามันมา
แม่น
ยานเผาหายมา
แม่น
มา ไหนว่าลุย แล้วว่าลุยดีนะลุยน้ำเนี่ย
หึ
แต่เอาอีก มาลุยน้ำเนี่ย
มีน้ำบ่ใส่
ดูไหนอ่ะ
เอ้อข้อยเป็นลุย
ให้ต้นเสร็จก่อน
แม่น
น่ะ คนน่ะป้าให้คนไปแน่
หึ ไปไส
ทีละก้อนหินน่ะ
หึ
ทีละโก
ไหนก่อน
เย่ คือน้ำดิน
อืม มีหินเนาะ
แอน หินอะปะฮะอ้าขาว
เป็นได
ปะอ้าขาวมันหนาปะ
ชื่อว่าหยัง
สมาสัน ศูนย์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 ไปเรา
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเรา ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปเรา แม่มาไปอ่ะ
น่าจะมาอยู่
มาไป
อืม
ลั่นหน้านะวะ
แม่น
ลั่นหน้าหมดหน้านะวะ มาวันนี้ป้ากันหน้าเบอร์รถไถครับ รถไถครับรถไถครับ วันนี้ไหวนะครับ วันนี้จะได้บ้านครับ ไหนครับนั่น ถ้าบ้านรถไถบ้าน หน้าโถครับเรื่อย เรื่อยบ้านครับ เลยครับ ถ้ากันว่ากันหน้าบ้านรถไถครับ รถไถครับรถไถครับ รถไถ เนี่ยครับ รถไถไปไม่ต้องคนรถไถครับ ช่วยปะ ไปครับ รถไถครับ ถ้าบนรถไถ น้อยครับ ฉันเลน้ำกลรถ มัน มันไถครับน่ะ เนื้อ ไถปั้น ไปว่ากันนะวันไถไกลๆคำบัด รักษาได้ไฟน้องคนครับ ไม่ครับ นั่นไหนวะ นี่ว่าขันนะเป็นรถไถหน่อยครับ ไถน้อยไถหน้าครับ นี่ในหน้าปูครับไถหน้าลับตา ไอ้ ยากกันนะเว้ย
นี่ <laughs> มาไกลหยังเดี๋ยวนี้ ฮะ
ไอ้แม่ใจมาไป
กำลังมา
แล้วหน้าหอดหน้านะวะ
แม่น
ไปมาหอดปะ
หึ
อะไรมาหอดนะ
อืมง่ายอยู่ดอก